อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Love2020สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับท่านอาจารย์ขุนอาจนะครับและผม เก่งคนดีคนเดิมอีกครั้งนะครับในรายการ
ดูดวงกับขุนอาจครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เป็นรายการพิเศษเลยครับพวกเราเพื่อ ช่อง Love2020ทุกท่านเลยนะครับ ก็จะเป็นการดูดวงของครึ่งปีหลังนะครับก็เรียกว่า
ครับ
ดูดวงตามปีเกิดหรือตามปีนักษัตรนั่นเอง
ครับผม
สำหรับวันนี้เราจะมาดูใน2ปีอะไรครับอาจารย์
ปีเถาะครับ ปีกระต่ายนะครับ
ปีเถาะ ปีเถาะแล้วก็ปีกระต่ายนั่นเองนะครับงั้นผมขอเป็นตัวแทนของคนที่เกิดปีเถาะนะครับอาจารย์
ครับผม
ขออนุญาตครับ
เริ่มจากเดือน7นะครับ ก็ต้องเรียกว่างานที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณกำลัง ทำมาแล้วนะ
ครับ
ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ
อืม
ยังมีปัญหาอุปสรรคนะครับ
ครับ
เรียกว่า คือก็ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ก็ อย่าว่า ถ้าวัดความสำเร็จนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
มันก็อยู่แค่ 60% นะครับ
60% เท่านั้นเอง
ครับผม
ครับโอ้โหฟังแล้วดู
ก็นั่นแหละครับ
ต้องให้กำลังใจเลยนะครับ
ให้กำลังใจครับผม
ครับผม
ส่วนเดือนสิงหานะครับ
ครับ
คุณจะเจอเล่ห์เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ลูกเล่นที่แพรวๆไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนจากคู่ค้า หรือว่าจาก คนรู้จักนะครับ
อือหือครับ
เพราะฉะนั้น เดือนนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ อาจจะมีการผิดพลาดในการตัดสินใจนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ
ครับผม
โอ้ย ถอนหายใจขอถอนหายใจแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
เดือนกันยานะฮะ
ครับ
โอ้ เดือนที่ เหน็ดเหนื่อยนะครับ เรียกว่า
อือหือ
จากหน้าที่การงานนะครับ
ครับ
ก็คงจะประมาณว่า ถ้าเป็นพวกข้าราชการน่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก็คือ เขาเรียกว่าสิ้นปีงบประมาณ
โอ้โหครับอาจารย์
โอ้งานเยอะงานหนักมากๆนะครับ
งานหนักด้วย
ทุกอย่างถาโถมลงมา
ครับ
เดือนนี้เดือนเดียวต้องให้จบนะครับ
ครับผมโหซึ่งก็เป็นเดือนที่ยาก
เดือนยากของเขาเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดือนตุลานะครับ ปีที่เริ่มงบประมาณใหม่นะครับ
ครับ
ก็เป็นไปได้ที่ว่าคุณอาจจะได้ตำแหน่งใหม่นะครับ ในหน้าที่การงานใหม่ก็
อือหือ ครับ
โอ้ก็ต้องไปลบลากับ พวกผู้ร่วมงานใหม่ๆนะ
ครับ
หรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณยังอยู่ที่เดิม ก็ผู้ร่วมงานคนใหม่เข้ามาก็ต้องนั่นแหละครับ ต้องใช้เวลาจูนกันนิดนึงนะฮะ
อืม ถือเป็นเดือนที่ดีไหมครับอาจารย์ถ้าพูดในภาพรวมเดือนนี้
ไม่ดีเลยครับ
ไม่ก็ยังไม่ดีครับอาจารย์
ไม่ดีเลยครับ
ครับผม
ก็ทีนี้เป็นเดือนพฤศจิกา
ครับ
ผมว่าโอเคนะ เดือนนี้ของคุณก็ ถือว่าเป็นจะเรียกว่าเดือนพักผ่อนก็ได้นะเดือนรีแลกซ์ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไม่ค่อยมีปัญหานะ
ครับ
แต่ คืออาจจะได้ ประมาณ ได้ท่องเที่ยวหรือว่า โอกาสที่จะได้ ผมว่าเป็นทรัพย์ก็ได้นะมันก็มีโอกาสนะเดือนนี้นะ
ครับ อืมครับ ใจชื้นได้เดือนหนึ่งแหละ
ครับผม
เดือนพฤศจิกายนนะครับผม
ครับ
เดือนสุดท้ายแล้วครับอาจารย์
เดือนธันวานะครับ
ครับผม
ก็ ผมว่าเนื่องด้วยปัญหาที่คุณจะต้องเริ่มงานใหม่หน้าที่งานใหม่นะฮะ
ครับ
หรืออะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังส่งผลนะครับ
ครับ
คุณก็ได้พักเดือนพฤศจิกาเดือนเดียวนะครับเดือนธันวาคุณก็ยังปวดหัวต่อนะครับ
มันหนักอยู่
หนักอยู่ครับ
โอ้โหซึ่งในภาพรวมแล้วนะครับคนที่เกิดปีเถาะสำหรับครึ่งปีหลังก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนเป็นพิเศษเลยนะครับ
ครับผม
ถ้าที่อาจารย์บอกมาคือ เหนื่อยทุกเดือนเลย
เหนื่อยทุกเดือนครับ
แต่ก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีนะครับสำหรับครึ่งปีหลังเดี๋ยวผ่านไปได้ปีหน้าก็น่าจะเป็นปีของเราแล้วล่ะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วถ้าสำหรับคนที่ อยากจะเสริมดวง หรือว่าอยากจะทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ต้องดูแลตัวเองไงครับช่วงนี้หรือต้องทำบุญอะไรบ้าง
มันจะมีอยู่วันหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าคนจีนเขาเรียกว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์
ครับ
นะครับคือคนโบราณนะครับเขาจะบอกว่ามีกระต่ายอยู่ในพระจันทร์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาวันไหว้พระจันทร์นะครับเป็นไปได้คุณก็ควรจะไหว้พระจันทร์กับเขาด้วยนะ
ครับ ครับ
สำหรับคนเกิดปีเถาะเนี่ยนะฮะแล้วก็ขอพรนะครับ
อืม ครับ
เราก็ควรไปทำบุญด้วยนะครับ
อืม
ทำบุญก็เน้นให้คือให้ปล่อยสัตว์กันแล้วกันนะครับ
ปล่อยสัตว์
เพราะชีวิตเรา มันมีนักษัตรนะครับมันก็บอกอยู่แล้วนักษัตร
ครับ
ก็คือเป็นไปได้ก็คือควรที่ไปปล่อยโคนะครับไปปล่อย้
ปล่อย อ๋อโอ
โดยสรุปมีอยู่แค่นี้แหละครับ
ก็ต้อง บอกกันว่าเป็นปีที่หนักนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความแล้ว
ครับ
สิ่งที่จะฝากไว้ นิดนึงนะครับอาจารย์มี คำนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เกิดปีเถาะมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ จริงๆอ่ะเป็นปีที่ยากลำบากของคุณนะแต่ก็คือมันก็จะบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณยากลำบาก
ครับ
มันแฝงด้วยจริงๆอ่ะเป็นปีที่ยากลำบากของคุณนะแต่ก็คือ
ครับ
มันก็จะบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณยากลำบาก มันแฝงด้วย รางวัลอยู่ในนั้นนะครับก็อย่างที่บอกอ่ะช่วง
ครับ ครับ
ตุลาเนี่ยอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ใหม่มีเพื่อนร่วมงานใหม่
ครับ
หรือว่าได้ อะไรใหม่ๆเข้ามานะฮะ ก็อดทนนิดนึงสู้กับมันนะครับ
ครับ
ถึงจะยากถึงจะลำบากผมมั่นใจว่าคุณผ่านได้นะครับผม
ผมเป็นกำลังใจให้ครับผม ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับท่านอาจารย์ขุนอัดเนตรอัคคีนะครับและผมเก่งคนดีคนเดิม ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องของเราด้วยนะครับ Love2020 นะครับ รับรองครับว่ามีคลิปดีๆมาลงมาให้ทุกท่านติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ